าฟังดูไอ้ัวไยังอ่ะม่อใใจเราเบิอนูเลยสิกับบอลหน้ามามันบอลวะไปหาคั้วดอกเยอ่ยังไไปยังค้วยังบอลหนาโอ้ทำไมถึงว่า้ามึงอยากที่แตกอ่ะมึงกัมันน้ากินเองไ่ต้อให้เอิ้นดอกอือกูคับเออ่อต่แบบตันก็อีแต่บัไปใส่เนี่ยขาบโมแล้ว่ะยังบ่เห็นมาเลยเนี เมื่อเห็นเพอมึงก็เลยถือเป็นจ้าของว่ามานางแท่นมาเลยอือโอ้มึงนี่ใสเนาะอือโอยตานั่ับเพราะว่าพุ่มันหน้าตับไปน่ะนั่นๆใหหม่ะในอนอนี่ใ่นี่ยใเ่ยสาวกับบ้งสา ม่นองเมตีอ้ากระีเดิอน่องสาวคอยอน้องสาวแมน <EN. S 1> โอ้เราไปพ่อยกันยังไงอไปพอให้ทำน,งนังแอนนะทำนังแนอนจะไปหาอยากคากินยังไงดอเบื่ออีกีโผล่มา<ม>กินมากผูดีนี่เนี่ไม่หากินมากินยังเนี่ยตำรวจสิจับข้อเอาได้บงเนี่ยหากินทหารื้อด้บึงโอ้โแมน กินผลไม้หาผลหมากลักไม่กินโดยอยู่ในป่าแมเป็นส้งสิขาจินหยากเนบอยาบบ่ยาบอ้าวมยายาบมยากหาจังหนเี่าโอ้จะีไนเี่ยโอ้โโอ้โหโอ้โโอ้โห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 โอ้โโอ้โหโอ้โโ้อ้โโอ้้โหโอ้โโ้โโอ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 ้โหโอ้อโโอ้โ เครื่องชีวิตพุน่ะแมนอันนี้ถือมาสชวดีดีที่ไปพอนะก่อนแมนตอนเขาไปพอนั่นกำลังชีวิตเพลิดเพลิ์กับปลิงิกับลิงอุ้ยกูโมจ่าขึ้นพอดพาต้อมหุบลิงหุจุกเอาหนอาหนอ้โ้ยดีก่อนเด้อวันเอาบดก่อนูเลยเอาอ้เรืบอกกันนี จ๊ยเจ๊พอเอาใจเขาบอกว่าโตก็โยกกป่าหยกมากหนิไปเอาหินมานโน้นไปใช่ไหมเฮยเ้าเดี๋ยวไ้ิไใสไ้ไปอ้เ้ารออนี่เอเดี๋ยวเอ้กับมา

Ủa, đúng không? Ủa, đúng gì Ủa, đúng không? Ủa, không? Ủa, không? ăn được! không? Ủa, đúng không? ăn không? Ủa, không? Ủa, đúng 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 không? không? Ủa, đúng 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 không? đúng không?